น้ำมันนะฮะ eneos นะครับของญี่ปุ่นเนาะ eneos ของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะแล้วก็มีปุ่มกดเนาะแล้วก็จะมีตัวที่จ่ายน้ำมันนะครับอ่ามีที่จ่ายน้ำมัน ประมาณนั้นก็จะเป็นขออนุญาตนะฮะเป็นการ์ดที่กดเนาะกดซ้ายกดขวาได้ เลือกชนิดน้ำมันได้ออกเทนเท่าไหร่นะครับ เขียวก็ได้ high octane ก็ได้ หรือว่าจะเป็น high octane นี่อันนี้ high octane อันนี้ high octane นี่น้ำมัน อันนี้ก็เป็นเลเลคิวเลคิวล่าเลคิวล่านะครับเลคิวล่าเนาะนี่เป็นปั๊มน้ำมัน eneos นะครับของญี่ปุ่นเนาะอืมก็กล่าวขอบคุณท่านที่ส่งของมาให้นะครับ อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟกันเชิญชวนมาทำบุญกับยูนิเซฟด้วยกันนะครับผม กรุงเทพกรุงไทยศรีอยุธยากสิกรไทยไทยพาณิชย์ และที่สำคัญคือสแกนได้นะจ๊ะ Line Official Line คือ Office Line คือ UNICEF Donation สแกนที่ คิว อาร์ Code นะครับทำบุญกับ UNICEF ไปได้ทั่วโลกเลย ดีจังเลย เดี๋ยวเราค่อยรีวิวโรลส์รอยกันเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ส่งของมาให้รีวิวนะครับ เราก็รีวิวให้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ เท่าที่ทำได้นะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมัน eneos ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วนะ eneos ญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็จะมีตัวซักล้างตัว car wash นะครับ car wash machine car wash machine ก็จะ wash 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 ไปเนาะนะฮะรถก็จะวิ่งเข้ามาแล้วก็ wash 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 ไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆเนี่ยเราเปลี่ยนออกมาได้ไหมก็ได้นะครับ เพราะว่าพอ wash แล้วรถออกไม่ได้นะครับ เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นกันเนาะเราเปลี่ยนเป็น garage ก็ได้โทมิกะมีข้อดีคือเราเปลี่ยนเป็น garage ก็ได้นะครับ แค่กดปุ่ม ประตูก็เปิดนะฮะแต่นี่คือประตูเปิดต้นฮะแชปเป็นต้นกดสิลูกกดเออกดอีกทีเออดีนะฮะแค่นี้ประตูก็เปิดได้แล้วนะครับ แล้วก็รถออกมาก็ได้นะครับส่วนอีกแบบหนึ่งปิดตู้โอเค ทีนี้ทุกท่านเรากลับเป็น car wash เถอะหลายท่านต้องงงแน่ๆเอ๊ะ eneos มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมี เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยเหรอก็เหมือนปั๊มน้ำมันทั่วไปนะครับ eneos ก็เหมือนปั๊มน้ำมันทั่วไป มี เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ มีสิทำไมจะไม่มี เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น เรามี เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับปั๊มน้ำมัน eneos นะครับเราสอนให้ดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิวทีละอย่างกันเนาะมี เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะครับ ตรงนี้ปั๊มสวยงามมาก หลายท่านอาจจะเบื่อแล้วล่ะ ลองเปลี่ยนฉากเป็นร้านสะดวกซื้อไหม eneos เหรอ ได้นี่ เออ มันก็จะดูประหลาดประหลาดหน่อยเนาะ ใช่ใช่แต่ก็สวยอยู่นะ นั่นน่ะสิ ใช่ไหม เป็นโชว์รูม แล้วก็มีร้านล้างรถด้วย สวยงามนะครับ สวยงาม สวยงาม เอ๊ะ เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม ก็ได้นะ ร้านโดนัทล่ะ ได้เลย เป็นปั๊มในฝันของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลายทุกท่านนะครับผม สายตรวจทุกท่าน มิสเตอร์โดนัทในปั๊มน้ำมัน ว้าว เป็นเรื่องที่น่ายินดี เดี๋ยวเราค่อยทำสกู๊ปกันใหม่นะครับ กลับสภาพเดิมกันไหม ดีดีดี เยี่ยมมากครับทุกท่าน วันนี้เราก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ลูกค้ากำลังมาพอดี ขอตัวก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ